เด้อวันที่10ไปขอในป่าพู้นล่ะ
คือได้ยินว่ารัฐบาลไทยหลวงพี่นี่ เขามาจากงวดติดแล้วก็ค่ะ
สามสามงวดติดแล้วสามสามงวด
สามงวดติดติดๆเลย
แม่นงวดนั้นก็ที่ว่าสามงวดติดงวดแรกก็เป็นแปดเจ็ด
ค่ะ
งวดต่อมาเป็นสองเจ็ดงวดต่อมาเป็นศูนย์หกบ่หกศูนย์ศูนย์หกสามงวด
ค่ะ
แต่ว่าที่ขึ้นหลังไปน่ะมันเป็นงวดเว้นงวดจั่งซี้แหม
จ้ะ
มันบ่คือสามงวดที่ผ่านมา
ค่ะ
งวดที่ผ่านมานี่มันค่อยสามงวดติด
ติดต่อกันเลยเนาะค่ะแต่กี้มันก็สิมีเว้น
แม่น แม่น
เขาแน่
ส่วนมากได้มาจากครูค่ะ
ได้มาก็จะมีเลขสามตัวชุดหนึ่งแล้วก็สองตัวชุดหนึ่งแล้วมาตัดเลนเอา
มีแค่นี้แม่นบ่ค่ะแต่ละงวด
ซ้ำ แม่นมีส่ำนั้น แต่ว่าบางงวดมันจะมีเก้าหรือมีหกจั่งซี้ลูกจะกลับหัวให้นำ
มันเลยเบิ่งขึ้นหลาย
แม่นก็มันก็
คันงวดใดบ่มีเก้ากับหกกะบ่หลายแม่นบ่ค่ะเนาะ
แม่นมันก็บ่หลายดอกพูดถึง แต่เลขที่ได้มานั่นคือมีสามตัวชุดหนึ่งแล้วก็สองตัวชุดหนึ่งแค่นั้น
ค่ะ
ยามเรามาตัดเลขสามตัวเล่นเอา
อืม
สังเกตเบิ่งสามงวดนี้มันจะไปออกคู่หน้าคือคือจั่งให้สองสองเจ็ดเก้าจั่งซี้มันไปออกสองเจ็ดหรือ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นให้แปดแปดเจ็ดห้าเอ้ยเจ็ดแปดห้ามันไปออกเจ็ดแปดแปดเจ็ดข้างหน้า
ค่ะ
คือจั่งงวดนี้ก็ให้หยังก็ศูนย์เก้าเจ็ดมันได้ออกศูนย์หกเพราะว่ามันจะออกคู่คู่หน้าสังเกตสังเกตเบิ่งจะ
ค่ะ
จ้ะ
เป็นจั่งซั้น
ถ้ามีเก่าตรงมีหก
แม่นจะออกคู่หน้าจะบ่ส่วนมากจะบ่ค่อยออกคู่หลัง ถ้าถ้าถ้าอยากเน้นอย่างหนักไปไปเน้นคู่นั้นโลด
ค่ะ
<coughs> คือจั่งลาวคือกัน
แต่ว่ารัฐบาลไทยนี่หลวงพี่ขอน้ำพุ่มเพิ่นบ่ค่ะ
แม่นขอน้ำพุมเป็นต้นบากใหญ่อยู่ในป่าพู้น
คือว่าบางนึงอั่น
ขอต้นบากไง
ไปนั่งจังใดก็เพิ่นมาบ่
มาทุกเทื่อง่าไม้ง่าไม้หักลงมาทุกเทื่อ
ค่ะ ไปนั่งเอาอยู่หันบ่ค่ะ
แม่น
เพิ่นมาลักษณะใดน้อค่ะ
มานี่คือก็คือจั่งง่าไม้หักหักลงมาแต่มันบ่แม่นง่าไม้บ่มีหยังจั่งซี้นะ
อืมเพิ่นเฮ็ดให้ได้ยินเสียง
หัก แม่น
คล้ายๆกับว่าเพิ่นสิมาบอกจั่งซี้บ่ค่ะ
แม่นไอ้เวลานั้นเพิ่นจะเชิญเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็มาจั่งซี้นะ
ค่ะ
เชิญเพิ่นลงมาเพิ่นก็มายามมาจะรู้เลย เพราะว่าเพิ่นทุกงวดนั่นล่ะเวลาเพิ่นมาจะเป็นจั่งซั้นทุกเทื่อที่ไปนั่ง
ค่ะเขาเอิ้น
บ่ว่าไทยบ่ว่าลาว
เขาเอิ้นว่าเลขนั่งเอาบ่คะพระอาจารย์
บัดนี้อั่น
แม่นเป็นเลขนั่งขอภูมิ
เลขนั่งเอานั่งขอภูมิ
บัดนี้งวดนี้วันที่16พฤษภาคมนี่หลวงพี่จะนั่งขอเพิ่นมื้อใดค่ะ
วันที่สิบยามแลง
อนุญาตให้ทางทีม YouTube เพิ่นมาถ่ายทำได้อยู่
ได้ ได้ถ้าบ่ย้าน
ถ้าก้าวมาติใจ
ได้ แม่น
ถ้าบ่ย้านใจบ่
ว่าติ
เพราะว่ามันเป็นแต่ป่า เป็นป่าคันสิแล่นบูป่านั่นแหล้ว
เออ
ผู้ย้าน
โอ้ย้านอยู่แหล้วเนาะ
โอ้หกอยู่เด้เนาะ
รกอยู่ผู้ผู้ย้าน
คุณน่ะ
แล่นเข้าได้ออกกัน
ค่าเอาแต่ตัวเลขก็พอละ
ผู้ใดอยากมาก็มาผู้ใดอั่นสิท่าก็วันที่
แม่น 11
สิบเอ็ดยามมื้อเช้าค่อยมาเอา
แม่นได้โลด 11
อืม
แบบว่าเทื่อเรามาจั่งซี้เทื่อเพิ่นบ่มีสมาธิเราก็เลยว่าเราบ่มาดีกว่าเนาะ
แม่นแม่น
เออผู้ใด
เพราะว่า
แม่น
อยากมาก็เฮามานั่งท่าเพิ่นอยู่นี่ล่ะ
ถ้ามาก็คือต้องมานั่งท่าอยู่พี้บ่ต้องเข้าไป
แม่น
เนาะ
แม่นอืม
หั้นนะเราก็คือรอลุ้นอยู่นี่ได้อยู่จั่งซี้นะคะ
อือ
ได้ได้คือกัน
อ่า
ค่ะคันเรามาเรามานั่งเล่นอยู่นี่ได้อยู่คันสิให้เข้าไปหั้นย้านเพิ่นบ่ให้เลขเรื่อง
ก็คือ จ้ะ
พอหนึ่งทั้งมันบ่
ของเรื่อง
มันสิบ่มี
สงบ
ค่ะ
แม่น
สมาธิผู้เพิ่นทำพิธี
เพราะว่าสามงวดแล้วเนาะคันเฮามามันสิเป็นแนวใหม่
ย้านเจ้าที่เพิ่นตื่นเพิ่นสิบ่ให้ต่อนะพี่น้องเดี๋ยวเราก็คิดไปอีกในจุด
อาๆ
แม่นทั้งเงินได้ได้แน่นอนตัวเลขน่ะได้แน่นอนเพิ่นให้มาตัวนี้ลูกก็ว่าไปตัวนี้ล่ะ
หนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อืม
แล้วมันบ่แม่นเลขคำนวณ
เพราะว่าทางวัดตอนนี้กำลังสร้างแม่นบ่ค่ะ
แม่น
กำลังเฮ็ดกำลังสร้างอิหยังก่อค่ะ
เฮ็ดอิหยังค่ะพระอาจารย์ตอนนี้สร้าง
สร้างโบสถ์ โบสถ์ต่อที่ว่าเพิ่นเฮ็ดไว้บ่แล้วลูกเลยเฮ็ดต่อส่วนหอระฆังก็แล้วแล้ว
อืม
ว่าแม่นวัดจีนเอาโลด
ป๊าดคืองามแท้
สีสันนะ
งบประมาณหลายปานใดค่ะอาจารย์
ลูกเฮ็ดลายเฮ็ดหยังเอาเกือบ300,000แหม
สร้างโบสถ์ โบสถ์ไหมคะ โบสถ์
บ่อั่นพูดถึงหอระฆัง
หอระฆังโอ้หอระฆังเอาโบสถ์บาดนี้หอระฆังแล้วแล้วเราบ่ต้องพูดถึง
โบสถ์โบสถ์นี่ถ้าสิเอาแล้วหมดหลัง20ขึ้นแหม
ค่ะ ยี่สิบล้าน
แม่น
ป๊าด
บ่ได้ใช่ปัญหาถ้าภูมิเพิ่น
แต่ภูมิเพิ่นให้
แม่น
อ่าให้เราเห็นเราสร้างเนาะเพราะพระอาจารย์เนาะ
เนี่ย FC เพิ่
แม่น
ค่ะ
นก็เบิ่งก็แยงอยู่เนาะค่ะเนาะสายบุญก็คือต้อง
อืม
ก็แล้วได้ก็ญ้อนญาติโยมนี่ล่ะบ่ว่า
มี
แม่นจ้ะ
หอระฆังบ่ว่าอิหยังก็ตาม
อืม
เพราะว่าส่วนมากโยมเพิ่นจะขอลูกใน LINE ก็มี
ค่ะ
เพิ่นได้เพิ่นก็โอนมาทำบุญนำผู้เพิ่นมาเพิ่นก็มาฮอดวัดพี้ล่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ก็ค่อยเฮ็ดไป
แม่น
อ่าค่อยเฮ็ดไปแต่ละอย่าง
วัน วันอังคารนี่ก็ทางอุบลบ่ทางอุบลทางอิหยังเกาะร้อยเอ็ดบ่จะมาวันอังคาร
อืม
เพิ่นมาเฮ็ดบุญนำ
วันอังคารมื้ออื่นนี่บ่ค่ะหรือว่าอังคารหน้าอ๋อผู้ที่เพิ่นได้
แม่นมื้ออื่นนี่ล่ะ
อืม
โชคเพิ่นสิเดินทางมาเอง
แม่น งวดเลขไทยหม้องหนึ่งถ้ามันออก09เพิ่นสิได้5,000เงิน
อื
ถ้าออก06ได้3,000เงิน
ม
โอ
ลูก
้
สามพันเงินซื้อ
แม่นถูกถูก3,000ถูก3,000พันเงิน
ที่เพิ่นสิมามื้ออื่นนี่บ่ค่ะ
บ่เพิ่นได้มามื้ออื่นนี่นั่นเขาเจ้าถูกผู้ละ100 200
แต่ว่าเพิ่นอยาก
อืม
200บาท
มาเฮ็ดบุญนำอีก
แม่น
เพิ่นอยากเห็น
เทิงเทิง
เพิ่นมาเทื่อแรกบ่ค่ะ
โอ้เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมาหาเพิ่นอยู่
เพิ่นได้ มาสองเทื่อแล้วนี่เทื่อที่สอง
ค่ะ
เพิ่นมาช่วงประมาณจักโมงค่ะหลวงพี่
อันนี้ลูกก็บอกบ่ถูกเด้อบาด
เพราะว่าก็เพื่อได้มา
เพราะว่าเพิ่นเคยเคยมาเทื่อหนึ่งแล้วมานี่ เพิ่นจะมาอีก
อืม
เพราะว่าเพิ่นถูกทั้งไทยทั้งลาวมื้อมื้อเดียวกัน
ค่ะ
ถูกทั้งไทย
งั้นมื้อมื้อนั้นมันต่อกันเนาะ
แม่นว่าจะเฮ็ดต้นเงินมาหาว่าซั้น
ค่ะ
อือฮึ
แสดงว่าเพิ่นก็คือติดตาม
แม่น
พระอาจารย์แล้วเพิ่นได้โชคตลอด
แม่นไปอยู่ไสเพิ่นก็นำโยมแม่
ก็อยากเฮ็ดบุญนำเนาะ
คันผู้มี LINE ลูกนี่แฮ่งนำดี
ค่ะ
ลูกก็บอกอยู่ว่ายามคืนอย่าโทรอย่าโทรว่าซั้น
หลวงพี่ก็ต้องปิด ปิดไว้
เออยามทำวัดทำวัดแล้วนั่งต่อก็ดังอยู่อืดอาดอืดอาดอยู่
ปิดไว้ถ้าอ่านไลน์เอานะคะเนาะ ปิดเสียงเอาค่ะ
สำหรับแนวทางวันที่ 16พฤษภาคมนี้ก็คือต้องรอวันที่ 10เนาะค่ะหลวงพี่
แม่นที่10จะเป็นมื้อขอ ส่วนตัวเลขได้ถ้ามาท่าอยู่วัดนี่ก็สิได้วันที่10โลด
ค่ะ
ถ้าบ่มาวันที่10ก็สิได้วันที่10 11
มามามือใดใดมือนั้น
แม่น
แต่ว่าต้องหลังวันที่
แต่ว่าช่วงช่วงนี้รัฐบาลไทยยังบ่มีแนวทางให้
10ไป เมื่อคืนวันพาบ่ฝันบ่ค่ะ
บ่บ่ได้ขอก็เลยบ่บ่บ่อยากขอพร่ำเพรื่อนะแม่นสิหลายโต
อ๋อมันสิหลายอ๋อค่ะ
ถ้าขอเธอเดียว
แม่นถ้าขอเทื่อเดียวเลย
หางเดียวเม็ดเดียวบ่ค่ะ
ถ้าขอเทื่อเดียวถ้าขอให้ฝันจั่งซั้นดอกบาดพอไปขอจริงๆบางเที่ยมันได้ตัวใหม่ มันสิเป็นกลายเป็นว่าหลายโต
ค่ะ
บัดนี้สิคะนิ่งติเวลาฝันมามันก็สิเอ้ากัน
จั่งซี้นะ แม่น มันคือคนละโตจั่งซี้นะมันมันสิกลายเป็นว่าสิสับสน
ค่ะ กันได้ตัวเดียวกันมันก็ดีไปติค่ะหลวงพี่
แม่นถ้ามันบ่ได้ตัวเดียวกันมันสิเป็นเลขหลายโตบัดนี้
ค่ะแม่นค่ะ
ก็เลยบ่อยากให้เป็นเลขหลายโต
อ่ะอันแต่ว่ามื้อนี้หลวงพี่มีอันใดสิฝาก
ลาว
FC ก็ค่ะ
มีลาว มีลาวฝาก
อืม
เด้อบ่เว้าแรงเว้าค่อย
กันเว้าแห้งมันเพี้ยนแม่น
อย่าปาก
ๆแม่น
บ่ค่ะ
พี่น้องอย่าปาก
เว้าแรงมันเพี้ยน
เพราะว่าการออกซื้อยามใดแต่ว่าเมื่อวัน
แม่น
วันศุกร์ที่ผ่านมาบ่เพี้ยนเด้ค่ะ
แม่น
อืม
เข้าตัวเน้นพร้อมเนาะ
หลวงพี่ว่าจะลืมเด้อ90อะซื้อเด้อซื้อเด้อติ
ค่ะ แต่ว่า FC ก็บอกให้ตามเลยแมันบ่มนตการว่าหัน
ค่ะ อ่ะเตรียมจดนะคะ
แม่น เอาส่วนลาวมื้อแลงเนาะลาวมื้อแลงจะเป็น197
หนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ดค่ะ
แม่น นี่ล่ะสำคัญคือเก้ากับหก
เก่ามาแล้วดิบัด
เก้าสามบ่เว้าแรงเดะเว้าค่อยๆหนึ่ง
เก้าสาม
อย่าปากพี่น้อง
ตัดเลนเด้อบาดนี้อย่าลืมว่าเก้ากับหกตัวเดียวกัน ถ้ามีเก้านี่มันคือจั่งเลขหลายตัวซื่อๆแต่เน้นเน้นเน้นไปนั่นเก้าเจ็ดกับเก้าสาม
เก้าเจ็ด
ถ้ามักวิ่งรูดรูดเก้าโลดเด้อมื้อนี้เลขลาว
เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดจังสิบ่
แม่น
ตัดเอาจังสิเนาะ
แม่นแม่น
เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เดี๋ยวหนึ่งเก้า
จังสี่ละ
หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งหก
แม่นกลับหัวให้เพิ่นนำแหน่
แล้วก็หกสามแม่นบ่ค่ะหลวงพี่
หนึ่งหก หกสามไปจังสี่แล้ว
ครับ
เพราะว่าขันมีเก้านี่หลวงพี่ว่ามันต้องมีทีมบ่ได้แม่นบ่ค่ะ
แม่น
เก้ากับหกตัวเดียวกันให้พี่น้องพิจารณาไว้พร้อมนะคะ
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งหกเจ็ด
มันมันมักเป็นต่องวดใดงวดนั้นเก้ากับหก
ค่ะ
แต่ว่ามีลาวหนึ่งบ่กลับหัวซื่อๆให้09มันก็ออก09อยู่
อืม
เบอร์โทรหลวงพี่เบอร์ใดก็ค่ะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกหกอืม
แม่นเบอร์โทรเบอร์โทรลูกนั่นน่ะ add LINE ได้นำเบอร์โทร
ค่ะ อันนี้เป็นเบอร์โทรมานี่ตำเล่าเลยพี่น้องหางหกหนึ่งกับเก่าหนึ่งเนี่ยค่ะนะคะ
อือ จังไดไปฉีกจังซั่น
เอ้าคือบ่เว้าคือจั่งโยมพ่อเลาแหน่
โอ้ยเมื่อยไหมค่ะมื้อนี้
บ่
มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดงานหนัก
อ๋อ
เมื่อยหมดแรงแล้วเลยบ่เว้า
อากาศร้อนเพิ่น
โหมงานทั้ง YouTube ทั้งงานบ้านเนาะ
แม่นเมื่อย
ทั้งเฮ็ดนำลูกสาว
มาเจออากาศร้อน
ก็เลยให้คนอื่นเว้าไปเด้ออาจารย์
อากาศก็ร้อนพร้อมบัดนี้
เอ้าบ่เป็นหยังดอก
มื้อแลงนี่แหละสิได้เฮตึมเนาะค่ะ
เอาอาจารย์บาดนี้เน้นให้เนี่ย
แม่นเน้น97กับ93
เก้าเจ็ดกับเก้าสาม
วงกลมเก้าเจ็ดกับเก้าสาม
แม่น ตัวตัวลูกมักส่วนตัวหรือตัวเน้นนั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าวันศุกร์วันหนึ่งก็ออกตัวเน้นอยู่
อืมเอาเดี๋ยวรอเบิ่งตัวเลขแป๊บหนึ่ง FC
ลาวลาวก็รวยได้คือกันเด้อ
โอ้รวยได้คือกัน
ลาว
แฮงรวยไวบ่ค่ะ
แม่นเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งมันมีสามมื้อเนาะ
ได้ไวรวยไว
แม่น
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึงเดี๋ยวค่อยเอา
97น่ะพันคูณพันโลด
โอ
อืม
หือ
้
ตัวใดก็ค่ะอาจารย์
97
ตัวใดพันคุณพันค่ะ
97โยมแม่
โอ
9779
ให้ซื้อเท่าใดจ้ะ
พันคูณพันโลดอันหนึ่ง
เม็ดเดียว
แม่นอันหนึ่ง500คูณ500แล้ว9009
เก้าเจ็ดบ่เป็นหกเจ็ดบ่มนตการเฮ็ดบ่
เออ เอาลืมตะละ
ลืม 67บ่
อ๋อ
โอ้ยตอดคือสิพลาดเนาะบัดนี้
เริ่มคือกันตัว
บัดสินั่นดิโตสิรอดปองเตี้ย
เออ
ก็จังว่าว่าเอามัน
มันขาดตัวหยังเลย
อืม
ค่ะ
ตัวเลขคือจั่งตัวเลขบ่คือจั่งแบบตัวเลขลอยในอากาศเฮ็ดให้ถ้ามืนตาก็คือเหลียวเห็นโลดอันนี้แต่บ่ได้มืนตา
อืม
คือมันเห็นเห็นในจิตเราโลด
จะรู้ได้เลย จะเห็นได้เลยเนาะค่ะ
เห็นเห็นคือจั่งตัวเลขเขาเขียนไว้จั่งซี้ล่ะโยมแม่
อืม
บ่บ่บ่ได้เลือนลางนะตัวเลขบ่ได้เลือนลาง
ค่ะ
ตัวใดก็หลวงพี่พันคูณพัน
97ลูกมัก97แม่ที
วงกล่มเก้าเจ็ดพันคูณพัน
สองตัวก็คือ 97 93ที่ที่มัก
ค่ะ
เก้าเจ็ดนี่เอาพันคูณพันเก้าสามเอาเท่าไหร่ครับอาจารย์
อ้อ แม่น รองลงมาก็ได้รองลงมาถ้าผู้มีทุน
ห้าร้อย
ถ้าผู้มีทุนกันนั่นก็ได้ ผู้มีทุน
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ